มาเที่ยวที่สมาคมเผยแพร่คุณธรรมเต็กก่าจีจินเกาะกันเถอะ ที่นี่เขาจะรวมศาสนาของจีนได้แก่เต๋าขงจือและพุทธ เข้ามาปุ๊บเราก็จะพบกับบุรพาจารย์อย่างเตียวซัมฮงในเรื่องมังกรหยกก็มีรูปปั้นให้เราไหว้บูชาที่นี่ด้วย แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำมีเทพาจารย์นั่งสมาธิกันอยู่ หลายคนก็อาจจะรู้จักบ้างอย่างหลวงปู่ไต่ฮงกงและเล่าจื้อ และเราก็มาที่อาคารด้านหลังนะก็จะมีจุดให้เราได้ไหว้พระต่อ ตรงนี้เราก็จะมาไหว้พระพุทธเจ้าศรีสักยมุนีเจ้าแม่กวนอิมและพระอรหันต์จี้กง ตรงจุดนี้นะจะมีทางขึ้นบันไดไปต่อ เราจะได้พบกับเง็กเซียนฮ่องเต้ประทับอยู่บนบัลลังก์บนสวรรค์ และสำหรับคนที่ต้องการมูนะ ทางเข้าอาคารเขาจะมีริบบิ้นสีแดงและสีทอง ให้เรานำไปผูกขอพรด้านความรักกับเทพจันทรา และขอพรความสำเร็จกับเทพเฮ่งเจีย และถ้าหากใครยังเดินไหวก็สามารถขึ้นไปบนพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีการประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างกัน ใครขึ้นไปไหวก็ไปชั้นบนสุดเพื่อชมวิวได้เลย ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ